เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนกันพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
โลกใบนี้ มันมีจิตใจ บรรดาในใครต่อใครเปิดใจมารักกัน ฉันเธอและฉัน มาเจอกันด้วยเหตุใดนั้น คิดดู
บรรยากาศอบอุ่นที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของธรรมชาติที่มีชีวิตบนพื้นที่ชายทะเลอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโซนหาดบวรพื้นที่ชายทะเลบ่อนนในค่ำคืนนี้มีกิจกรรมเปิดพื้นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามารู้จักความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ท่ามกลางธรรมชาติดื่มด่ำบรรยากาศลิ้มรสอาหารเครื่องดื่มชมงานฝีมืองานคราฟต์กิจกรรมแคมปิ้งกิจกรรมสันทนาการที่น่าสนใจเพื่อนำเสนอของดีของอำเภอท่าศาลาให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ
อย่างที่เห็นไปนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะที่อำเภอท่าศาลาแห่งนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวดีๆ มากมาย มี ทะเลที่สวยงาม มีบรรยากาศที่ดีมากๆนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะของธรรมชาติ อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ รายการเมืองไทยดีๆเราพาคุณผู้ชมมาที่นี่ท่าศาลาอาจจะเป็นการออกมาเที่ยวภาคกลางคืนครั้งแรกหรือไม่น่าจะใช่นะคะ ไม่มาไม่ได้จริง ๆ วันนี้เราอยากจะทราบเราอยากจะรู้เราอยากจะเห็นว่าที่อำเภอท่าศาลามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงนครศรีธรรมราชบางท่านบอกเคยมาแล้วขนอมนะคะคีรีวงศ์ลานสกาต่างๆ วันนี้มาท่าศาลาหน่อยคุณผู้ชมขานะคะ มีงานที่น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟคุณผู้ชมกันในรายการเมืองไทยดีๆค่ะ และเราได้มีโอกาสนะคะที่จะได้พูดคุยกับทางด้านผู้จัดงานนะคะ ที่ต้องการจะรังสรรค์พื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่น่ารักน่ารักต้อนรับนักท่องเที่ยววันนี้โบอยู่กับพี่น็อตและพี่น้องค่ะ ผู้ที่ร่วมกันนะคะผนึกกำลังจัดงานให้เกิดขึ้นน่ารักมากวันนี้สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาว่าวันนี้เราร่วมมือกันแล้ว แล้วงานก็ออกมาโหดีมากไม่มาไม่ได้จริง ๆนะคะ เป็นการออกมาเที่ยวของรายการเมืองไทยดีๆแบบภาคกลางคืนครั้งแรกนะพี่น้องพี่น็อตนะคะ งานน่ารักมากคุณผู้ชมด้านหลัง แต่ว่าเราจะต้องทราบว่า งานนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ เพราะว่าแปลกใหม่น่ารักอบอุ่นนะคะถามพี่น้องก่อนแล้วกันวันนี้เรามาใน part ไหนแล้วเราเริ่มต้นงานนี้ยังไงคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องๆนะคะจากชมรมท่องเที่ยวท่าศาลาค่ะ อันนี้จะอยู่ใน part ของชมรมท่องเที่ยวท่าศาลานะคะ งานกาแฟครั้งนี้ค่ะ เราจะมีสององค์กรหลักๆด้วยกันคือชมรมท่องเที่ยวท่าศาลากับนครศรี Coffee Community ค่ะ อันนี้ปีนี้จริงๆเราเป็นปีที่2นะคะไม่ใช่ปีแรกค่ะ เป็นปีที่2แล้ว เกิดขึ้นได้ยังไงก็คือเริ่มแรกนะคะ ชมรมท่องเที่ยวท่าศาลาค่ะ เราจัดงานถ้าเคยได้ยินนะคะคือ ถนนคนเดินนะคะเคยทำกันมาแล้วปีที่แล้ว เริ่มจากที่อย่างที่เคยแจ้งไปนะคะท่าศาลาเป็นเมืองที่ ไม่ค่อยได้เป็น destination สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวเขาจะผ่านเราไป ก็เลยตั้งคำถามกันว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่แวะท่าศาลา อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเกิดการรวมกลุ่มของร้านค้าต่างๆในท่าศาลา ส่วนใหญ่ก็เป็น gen รุ่นใหม่ค่ะ มาคิดว่าจริงๆ ทั้งที่เรามีของดีๆทุกอย่าง ธรรมชาติทะเลสวยน้ำตกเรามีผลไม้เราอร่อย และอีกอย่างหนึ่งเราเป็นพหุวัฒนธรรม มีทั้งพุทธมีทั้งอิสลามที่เราอยู่ด้วยกันมานานค่ะ ของกินหลากหลายแล้วก็อร่อยมาก ก็เลยมาทำโจทย์การบ้านค่ะ เริ่มต้นคือ street art ที่เห็นตามวาดรูปตามฝาผนังอะค่ะตามในอยู่ในโอทาวในเมืองเก่าของท่าศาลาแถบอำเภอค่ะ ครั้งที่สองเราก็เริ่มเป็นไอเดียว่าลองจัดสิชูของอร่อย เพราะท่าศาลาคือเราเห็นแล้วว่าของกิน เราต้องเชิดชูของกินขึ้นมา เป็นเมืองที่ต้องมาต้องกิน ไม่ใช่เมืองที่ต้องผ่านอีกต่อไป ส่วนปีที่แล้วค่ะ อันนี้คร่าวๆ ชมรมก็ได้ทำถนนคนเดินประมาณ 4 ครั้ง แล้วก็มาทำงานกาแฟหนึ่งครั้ง เริ่มด้วยคือแน่นอนว่า generation รุ่นใหม่ชอบคาเฟ่ชอบกาแฟมีการดื่มหลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่กาแฟ เพราะแท้จริงท่าศาลาเองก็เป็นเมืองของโกโก้ เราปลูกโกโก้ที่นี่และ ที่ทราบมาว่าตอนนี้ค่ะโรงคั่วนครในนครศรีธรรมราชก็มีเยอะมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีสวนไร่กาแฟในนครก็มีเยอะมากขึ้นค่ะ ก็เลยมานั่งคุยกับฝั่งกาแฟว่าเอ้ยเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะจัดอะไรใหม่ๆ ให้กับ generation ใหม่ๆ หรือคนรุ่นใหม่ เป็นงานกาแฟครั้งแรกเกิดขึ้นที่ ท่าศาลาชื่อว่าท่าศาลา Coffee Spirit ตอน Sip and Sun ค่ะ แต่ครั้งนี้จะชื่อตอนว่าเย็นเหล้าเช้ากาแฟ ค่ะ
เป็นตอนที่2แล้วสิคะพี่น้อง
ค่ะเป็น episode ที่ 2 แล้ว เดี๋ยวทางนี้เราลองมาฟังทาง part NCC ด้วยก็ได้
ได้เลยเดี๋ยวจะได้คุยกันว่าทำไมถึงใช้กาแฟมาเป็นตัวดึงดูดให้พี่น้องประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยแวะมาท่าศาลาแต่วกนิดนึงเมื่อสักครู่นะคะได้ฟังพี่น้องพูดว่าเราก็มีความสงสัยเนอะทำไมคนถึงขับผ่านไปสิชนทำไมคนถึงไปขนอมวันนี้เรารู้ยังว่าทำไมเขาถึงขับผ่านไปแล้วเราดึงเขากลับมาได้แค่ไหนพี่น้อง
ตอนนี้ค่ะท่าศาลาคือไม่ใช่ทางผ่านอีกต่อไปค่ะท่าศาลาคือเมืองน่าลงทุนน่าท่องเที่ยว แล้วก็เมืองน่ากินค่ะ เราที่หลังจากที่ทำงานมาระยะ 5 ปี แต่ที่ทำงานหนักกันจริง ๆ คือประมาณ ปีที่ 2 ปีค่ะ เราได้รู้ว่าแท้จริงแล้วคือตอนนี้คนไม่ได้ผ่านไปแล้วค่ะ คนแวะมาหาเราแล้วก็มาหาเรามากยิ่งขึ้น นับจากถนนคนเดินค่ะ จริง ๆ ถนนคนเดินท่าศาลาเราไม่ได้มองว่าเป็นถนนคนเดินธรรมดา เพราะเราจัด ทุกๆ 3 เดือน 3 เดือนเราจะจัด 1 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนธีมตลอดค่ะ เราเรียกว่าเป็นมหกรรมหรือเป็น festival เลยก็ว่าได้ของถนนคนเดินนะคะ คนที่เข้ามาจับจ่าย เราเคยทำแบบสอบถาม แล้วก็จำนวนร้านค้าที่เข้ามาค่ะ ทุกครั้งที่จัดอะค่ะ 80 ร้านจนถึง 180 maximum ปลายปี 180 ร้าน ถือว่าเป็นมหกรรมของถนนคนเดินค่ะ เพราะอย่างที่แจ้งค่ะ เราเปลี่ยนธีมเรื่อยๆ เรามีการ decoration ใหม่ๆ เพื่อต้อนรับ โซเชียลมีเดียด้วย แล้วก็มีการบอกต่อพูดต่อ เอ๊ะ ทุกคนเฝ้ารอว่า 3 เดือนต่อไป ท่าศาลาจะเปลี่ยนเป็นธีมไหน เราเริ่มจากครั้งแรกคือ festival คือว้าวไปเลยค่ะ ครั้งที่2นะคะ เราก็มีงานกาแฟค่ะ พอครั้งที่ 3 ก็จะเป็นงานเกอเขาเกอเล ครั้งที่ 4 ก็จะมีงานท่าศาลา Lover พอครั้งสุดท้ายปลายปีของเราคือถนนคนยิ้ม แต่ถ้าเคยเห็นคงมีรูปในโซเชียลมีเดียบ้างจะมีลักษณะคนยิ้มอยู่อะค่ะ
เชื่อเหลือเกินนะคะว่าผู้ที่เข้าร่วมงานเทศกาลท่าศาลา Coffee Spirit เย็นเหล้าเช้ากาแฟ ที่หาดบวร หรือบวรบีชอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชในครั้งนี้เนี่ยจะพบกับความสนุกสนาน ก็มีสาระให้เรียนรู้กันด้วย และมีความคึกคักมากมาย ด้วยศิลปินอิสระดีเจการแสดงที่ตั้งใจใช้งานนี้ บอกเล่าที่มานำเสนอของดีของอำเภอท่าศาลาให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างค่ะ
จริงๆท่าศาลามันเป็นเมืองที่ ครบหมดนะฮะทั้งทะเลทั้งภูเขาทั้งเลือกสวนไร่นาครบหมดนะฮะ เรามียอดเขาที่สูงเป็นอันดับที่ 4 ของภาคใต้ มีน้ำตกสุนันทาที่งดงามมีชายฝั่งทะเลที่ยาวเหยียดนะตั้งแต่อำเภอเมืองไปจนถึงสิชล นะและก็ วิถีชีวิตมีมหาลัย มีโบราณสถานตุมปังมีโบราณสถานโมคคลานนะฮะเพราะฉะนั้นท่าศาลานี่มันมีความพร้อมถ้าจะพูดถึงเป็นเพชรนี่ก็คือเป็นเพชรที่มันอยู่ ในโคลนในตมมานานและตอนหลังเนี่ยน้องๆรุ่นใหม่ต้องเน้นว่ารุ่นใหม่นะ เขาก็พยายามที่จะเจียระไนมาจากการลองผิดลองถูกและพอเขาตั้งตัวได้ปี 2 ปี 3 เริ่มจับทางถูกเนี่ย เขาก็เอาเลย เอาเลยพี่จริงๆไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเพียงแต่ว่าเฝ้ามองดูน้องเขามีอะไรก็พูดคุยกันปรึกษาหารือกันมากกว่าทุกคนที่มางานเท่าที่สัมผัสวันนี้นะ ทุกคนยิ้ม เอาง่ายๆคือยิ้มอ่ะยิ้มว่าเอ้ยมีงานแบบนี้ด้วยมีงานดีๆแบบนี้ด้วยมันเป็นงานที่ไม่ใช่ เฉพาะการเปลี่ยนรูปแบบของ ขายของเปิดท้ายตามตลาดนัดออกมาเป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งคนรุ่นใหม่ ที่กลับมาอยู่บ้าน คนรุ่นเก่าที่ทำงานอยู่ในพื้นที่เนี่ยสามารถมาจอยกันได้นะฮะแล้วก็ที่ดีมากๆเลยพี่มองว่ามันเหมือนกับคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเนี่ยมาจอยกันโดยการใช้งานนะฮะแล้วก็เรามีผู้ใหญ่ใจดีอย่างเช่นคุณหมอบัญชาเรามีทีมน้องๆที่ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเป็นการเสียสละที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาครับ
ดีใจจังเลยอ่ะด้วยความที่เราก็เป็นคนนครศรีธรรมราชนะคะแล้วเราก็ได้มีแบบเรื่องราวดีๆแบบนี้ส่งต่อไปให้คุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะคะให้ได้เห็นว่าภาคใต้โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชเนี่ยเรามีดีเรามีคุณค่าแล้วเราไม่ได้เพิกเฉยต่อคุณค่าที่เรามีอะค่ะเพราะเราเห็นว่าเราก็มีศักยภาพแล้วทำไมคุณต้องขับผ่านเราไปใช่ไหมแล้วก็ขับกลับมานะคะมาเที่ยวท่าศาลากันบ้างจากที่ฟังพี่น้องอะค่ะเราจะมองเห็นถึงความมุ่งมั่นนะคะในแววตาแล้วก็ในน้ำเสียงที่ต้องการจะแสดงให้เห็นว่าเมืองท่าศาลาวันนี้เรายินดีแล้วก็เราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วจริงๆนะคะอีกหนึ่งภาคส่วนที่เข้ามา X กันบอกว่าเป็นเรื่องของกาแฟนะคะมานครศรีธรรมราชหลายท่านก็ ชื่นชอบนะร้านน้ำชาเยอะนะนครศรีนะคุณผู้ชมค่ะถ้ามาเที่ยวก็คือเด่นๆนะร้านน้ำชามีทุกมุมเมืองในนครศรีธรรมราชและที่นี่พี่น้องบอกแล้วเรามีกาแฟดีเรามีโกโก้ดีวันนี้เราได้ X กันกับทีมงานของผู้ผลิตกาแฟนะคะเป็นผู้ทำธุรกิจทางด้านกาแฟงานนี้ไม่ถามก็ไม่ได้นะคะเรามีแนวความคิดยังไงกับการมา X กับงานในครั้งนี้คะ
ครับผมขอเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับผมตามที่ ได้แจ้งนะครับ พื้นที่ดั้งเดิมวัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับวัฒนธรรมการกินของคนจังหวัดนครนะครับ ก็จะได้ยินเรื่องของร้านน้ำชาหรือว่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสมาคมเล็ก ๆ แหละ เช้ามากินกาแฟเที่ยงก็กิน ดึกก็ยังกินนะครับ ที่นครนี่คือแบบกินกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ผมอันนี้คือ วัฒนธรรมดั้งเดิม ซึ่งวัฒนธรรมนั้นก็ยังอยู่เพียงแต่ถูกปรับเปลี่ยนในรูปแบบที่ตามยุคตามสมัย ในยุคปัจจุบันก็คือแน่นอนว่ามันเป็นการมาของ ร้านคาเฟ่นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับเหมือนส่วนตัวผมเองก็เป็นผู้ประกอบการร้านกาแฟนะครับผมที่ก็อยู่ใน วงการธุรกิจร้านกาแฟมาประมาณ 7 ปีได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้พออยู่มาสักพักเนี่ยครับเราก็รู้จัก เพื่อนๆร้านนู่นร้านนี่หรือแม้กระทั่งลูกค้าของเรานะครับ ในพื้นที่ต่างๆ ในพื้นที่ต่างๆนะครับผมก็เกิดการรวมกลุ่มกัน การรวมกลุ่มนี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะสามารถที่จะเชื่อมโยงกันเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อที่จะได้ มีอะไร ดีๆที่ได้ทำร่วมกันได้
เหมือนกับเราเอากาแฟมาเชื่อมเนาะเหมือนกับเราเอากาแฟมาเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆให้สามารถละมุนละม่อมขึ้นมาแล้วก็แบบดึงดูดสายชิลหรืออะไรอย่างนี้ได้แต่วันนี้เราจัดงานออกมาได้สวยงามแล้วก็ดูอบอุ่นมากๆเมื่อสักครู่พี่น็อตพูดถึงกาแฟค่อนข้างเยอะเรามีศักยภาพในการที่จะปลูกในการที่จะแปรรูปมันในการที่จะทำให้มันเป็นกาแฟรสชาติเป็นไง
ครับผม จริงๆนะครับถ้าในตัวงานเองนะครับเราก็มีไร่กาแฟ ในพื้นที่นะครับพื้นที่ทั้งของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเหมาะสมแก่การปลูกกาแฟได้ทั้งโรบัสต้าและอาราบิก้านะครับผมส่วนรสชาติเนี่ยมันก็เป็นรสชาติของคนใต้ครับผมจะมีความเข้มหน่อยหนึ่ง <laughs> ตามสายพันธุ์ของเรานะครับผมแต่ก็ ต้องมาลองชิมกันครับว่าเป็นยังไงกาแฟของนคร <laughs> ครับผม
ก็ถือว่านี่เป็นเรื่องราวนะคะที่เล่าให้ได้เห็นภาพว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะก็คือความเข้มแข็งของพื้นที่ท่าศาลาอยากจะย้ำเตือนเมื่อสักครู่ทั้งพี่น้องพี่น็อตนะคะเราพยายามที่จะบอกว่าที่นี่เรามีอะไรดีบ้างแล้วเราก็หยิบของดีนะคะมาผสมผสานให้มันเกิดความกลมกล่อมนะคะนำมาเสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งเชื่อว่านี่มันเป็นการแบบเปิดรับนักท่องเที่ยวในเจนใหม่ๆด้วยถูกไหมคะพี่น้องเพราะว่าอย่างที่บอกไปเรามีพวกคาเฟ่เรามีการท่องเที่ยวแนวใหม่ๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในช่วงนี้
เราเริ่มมีต่างชาตินะคะถ้าเห็นในงานเนี่ยค่ะที่เดินไปนี่คือต่างชาติก็เริ่มเข้ามาหาเราเยอะขึ้นนะคะด้วยความที่เราเป็นเมืองมหาลัยอะค่ะแล้วก็มหาลัยตอนนี้ก็มีภาคอินเตอร์ด้วยค่ะและคือนครศรีก็ มีเป็น destination ใหม่ๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต่างชาตินะคะที่เข้ามาอย่างที่ทางสิชลขนอมเองอย่างเงี้ยค่ะก็มีต่างชาติเยอะอยู่แล้วก็มีมาเที่ยวท่าศาลามากยิ่งขึ้นค่ะ
บรรยากาศดีๆของกิจกรรมงานนี้นะคะได้รับความร่วมมือเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาชุมชนรวมไปถึงผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอท่าศาลาและใกล้เคียงเรียกได้ว่ารับประกันถึงคุณภาพตามมาตรฐานการท่องเที่ยวอย่างแน่นอนค่ะ
จริงๆแล้วงานนี้เป็นการเริ่มต้นของภาคเอกชนกลุ่มท่องเที่ยวชมรมท่องเที่ยวท่าศาลานะครับซึ่งทางทท.เองสำนักงานนครศรีธรรมราชนะครับได้บรรจุในแผนงานปฏิทินการท่องเที่ยวประจำปีอยู่แล้วซึ่งลักษณะงานเนี่ยเป็นการตอบโจทย์กลุ่มท่องเที่ยวกลุ่ม leisure กลุ่มที่จะรักความเป็น chill out งานคาเฟ่ผนวกกับงานอาหารนำมารวมกันในพื้นที่ของโซนตรงนี้รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่เหมาะสมลงตัวกับโซนท่าศาลาอย่างมากซึ่งเป็นการตอบโจทย์เชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวในเมืองด้วยฉะนั้นในการท่องเที่ยวครั้งต่อไปเนี่ยทางทท.ก็มองว่ามันเป็นสินค้าแหล่งหนึ่งอีเวนต์หนึ่งที่สามารถนำไปขายได้สามารถดึงกลุ่มท่องเที่ยวที่เป็นจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ครับ location ตรงนี้เหมาะในการจัดอีเวนต์แนวนี้เป็นอย่างมากเนื่องจากทางสิชลขนอมท่าศาลาเนี่ยเป็นแนว leisure แนว beach ซึ่งเชื่อมโยงมาทางสุราษฎร์ได้กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็มาจากทางนั้นเยอะโดยหลักอยู่แล้วนั้นตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่จะมาจากต่างจังหวัดครับ
ค่ะภายในงานตอนนี้เรานั่งอยู่หน้างานนะคะคุณผู้ชมภายในงานเราเนี่ยมีอะไรต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ในงานบ้างคะพี่น้อง
เริ่มตั้งแต่เช้าเลยคือรอบนี้ค่ะชื่องานเย็นเหล้าเช้ากาแฟตอนเช้าๆแน่นอนเราเปิดงานตั้งแต่10 โมงเช้าครั้งนี้นะคะเราเปิดตั้งแต่10 โมงเช้าถึง4 ทุ่มค่ะตอนเช้าเราต้อนรับทุกคนด้วยกาแฟแน่นอนแต่ละร้านคือมีกาแฟ มีโกโก้แล้วก็ตอนนี้ชาเขียวมาแรงก็มีเหมือนกันค่ะ เสร็จหลังจากนั้นนะคะพอช่วงบ่ายๆ food ค่ะอาหารเริ่มมาแล้วพวกอาหารต่างๆคือซึ่งเราจะคัดมา base หลักก็จะในท่าศาลาของดีของอร่อยท่าศาลาแล้วก็ได้มาจากในเมืองนครศรีด้วยค่ะเพราะว่าเราต้องคิดถึงหลักการที่แจ้งไปพหุวัฒนธรรมเราก็เลยต้องมีทั้งเป็นฮาลาลแล้วก็เป็นพุทธค่ะผสมใน ของท่าศาลาเองในตัวงานเองนะคะก็อย่างที่บอกค่ะซีฟู้ดโลกาทะเลซีฟู้ดท่าศาลาคือ the best ค่ะทุกคนต้องมากิน ซีฟู้ดที่ท่าศาลาค่ะเราจะมีซีฟู้ดต้อนรับเนื้อ เองก็อร่อยค่ะในงานประมาณนี้หลังจากนี้ก็ อย่างที่เห็นนะตอนนี้ค่ะก็เริ่มมีดนตรีเริ่มมีดีเจซึ่งเราจะใช้ดีเจแล้วก็นักดนตรีในท้องถิ่นในนครศรีธรรมราชทั้งหมดเพราะแท้จริงแล้วดีเจใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงหน่อยก็จริงๆเป็นคนนครลูกหลานคนนครกันทั้งนั้นค่ะในงานก็เลยดู smooth มีทั้งเสียงเพลงมีทั้ง ลืมพูดอีก part นึงเป็น part art and craft จริงๆ Art and Craft นี่ในนครศรี ชุมชนเล็กๆเขาก็มีเยอะเหมือนกันค่ะเช่นผ้าปาเต๊ะเองก็มีค่ะหรือผ้ามัดย้อมน่ะเราก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ
ก็คือเราพร้อมโชว์ทุกอย่างนะคะมาเจอกับบรรยากาศที่แบบว่าอยู่ตรงนี้นะคะอากาศดีต้นมะพร้าวนะคะความอุดมสมบูรณ์กลางวันก็โอเคนะคะสำหรับคนที่แบบว่าชอบชมบรรยากาศในช่วงกลางวันเดินชายหาดนู่นนี่นั่นนะคะแต่พอตกกลางคืนโดยเฉพาะการมีงานใน2วันรอบนี้จะ2วันนะคะก็มาเที่ยวกันด้วยความชิลความสบายเดินเข้าไปทางด้านในงานก็จะเจอกับร้านกาแฟที่หลากหลายร้านให้เลือกสรรกันนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องราวของ เรื่อง
Art and Craft Art and Craft แล้วก็จะมีทั้งอาหารนะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆค่ะแล้วก็จะมีอย่างที่บอกค่ะเสียงดนตรีการชิลนี่ก็มีเสียงดนตรีด้วยประมาณนี้ค่ะแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือทั้งงานนะคะคนที่มาเที่ยวค่ะมันจะทำให้หล่อหลอมบรรยากาศให้มันน่ารักมากยิ่งขึ้นค่ะ
จริงๆงานนี้เนี่ยนะครับมัน ไม่ได้เป็นงานที่เขาเรียกอะไรครับเป็นงานส่วนตัวหรือว่าเป็นงานขององค์กรนะครับองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ เราทำงานในนามของชมรมท่องเที่ยวท่าศาลาก็จริง แต่ว่าเป็นเกียรติที่เราได้ร่วมกับนคร Coffee Community แล้วเราอยากให้อะไรฮะตัวกาแฟตัวโกโก้เนี่ยนะครับเป็นเหมือนตัวเชื่อมนะครับแล้วตัวเชื่อมแล้วเนี่ยมันนำไปสู่การเล่าเรื่องราวของท่าศาลาเพราะฉะนั้นในงานเองเนี่ยนะครับถามว่า คอนเซปต์หลักๆเนี่ยที่เราใช้คำว่าเย็นเหล้าเช้ากาแฟนะครับเหมือนกับคนเราและเก้าอี้มานั่งแล้วก็มานั่งจิบกาแฟแล้วก็มาคุยกันนะครับแล้วมันก็จะได้เห็นบรรยากาศแล้ววันแรกเราจะชูเรื่องกาแฟ นะครับแล้วก็มีกิจกรรม Drip for Charity หรือว่าการ drip เพื่อการกุศลนะครับให้คนได้ให้ไฮไลท์ตรงนี้และวันที่2คอนเซปต์ก็จะไปสู่เรื่องของการเล่าเรื่องราวของท่าศาลาแล้วก็เอาร้านต่างๆที่อยู่ในท่าศาลาเป็นส่วนใหญ่เนี่ยที่ไปอยู่ในงานนี้เป็นตัว กระทืบซ้ำอีกทีนึงขยี้อีกทีหนึ่งนะครับ
เหมือนปีนี้พี่น้องเองนะคะโต้โผใหญ่เนอะแบบจัดงานนะคะเรา X กับทางด้านของ Coffee กาแฟมีภาคส่วนอื่นๆไหมคะที่ช่วยเราสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้
อย่างที่แจ้งนะคะชมรมท่องเที่ยวท่าศาลาคือเป็นภาคเอกชนทั้งหมดค่ะ เป็นภาคเอกชนที่เรารวมตัวกันมาที่ทำงานให้ท่าศาลาดึงดูดนักท่องเที่ยวในท่าศาลาแล้วค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับ NCC แล้วก็อันนี้เป็นหัวหลักนะคะแล้วก็จริงๆเราก็ได้ ภาคีเพิ่มครั้งนี้ก็มีสปอนเซอร์จากภาคเอกชนมาเพิ่มค่ะเป็นโรงแรมที่หลีเป๊ะด้วยค่ะมาช่วยสนับสนุนแล้วก็มีที่ขาดไม่ได้นิตยสาร Coffee Traveler ด้วยค่ะแล้วก็มิตซูบิชิด้านนี้ก็มาช่วยเราเหมือนกันค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณพื้นที่จริงๆพื้นที่หลักตรงนี้เขาเรียกว่าหาดบวรค่ะหาดบวรของคุณหมอบัญชาค่ะเป็นของภาคเอกชนที่ให้พื้นที่แล้วก็สนับสนุนให้มีงานกาแฟครั้งที่2ครั้งนี้ขึ้นมาอย่างเช่นที่บอกว่า เย็นเล่าจริงๆเรามี story ที่เราจะมาเล่าทุกๆตอนเย็นอย่างเช่นวันนี้ story ของพวกเราก็คือการ charity drip ค่ะเรามีการ drip กาแฟเพื่อน้องๆโรงเรียนท่าสูงบนค่ะแล้วก็ชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ค่ะนำเงินส่วนนี้ค่ะจะมอบให้น้องๆกันค่ะ
ค่ะถือว่าผู้ support ก็แข็งแรงอบอุ่นนะคะเข้มแข็งทำให้เราสามารถที่จะเดินหน้าจัดงานน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะคะเรามองว่านี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่นครศรีธรรมราช
แน่นอนอยู่แล้วครับผมว่าจริงๆแล้วมันเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนนะครับเริ่มจากความคิด ง่ายๆแค่แบบว่า อยากทำอะไร แค่นั้นแหละครับแล้วมันจะค่อยๆงอกขึ้นว่าทำอะไรดีล่ะแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะแล้วงานจะมีอะไรล่ะมันก็ค่อยๆต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ทีละชิ้นทีละชิ้นค่อยๆประกอบสร้างร่างขึ้นจากวันที่ น้องมาเล่าผมก็จริงๆตอนผมไม่ได้อยู่ในตัวสมาคมนะครับผมเป็น คนที่ อยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเราก็พูดคุยกันตลอด ได้ฟัง ความฝันหรือความคิดณจุดเริ่มต้นของกลุ่ม ชมรมท่าศาลานะครับค่อยๆประกอบร่างสร้างขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้ครับผมว่าภาพมันก็ค่อยๆชัดแล้วก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับประกอบจิ๊กซอว์กันไปทีละชิ้นมีนู่นมีนี่เพิ่มกันมานะครับและหวังว่าก็น่าจะมีต่อจากนี้อีก นะครับ
สิ่งที่ภาคธุรกิจกาแฟได้จากงานนี้หรือว่าจากหลายๆงานที่ผ่านมารวมถึงสิ่งที่นักท่องเที่ยวได้พี่น็อตมองว่ามันคืออะไรบ้าง
สิ่งที่ ภาคกาแฟได้นะครับผมเราก็เหมือนที่บอกนะครับเราจะได้อย่างน้อยเราได้ประกาศไปว่าณพื้นที่แห่งนี้นะครับที่เราอยู่นะครับเป็นท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเรามีกาแฟ ของตัวจังหวัดเองที่สามารถปลูกเองได้เรามี
โรงคั่ว
โรงคั่วที่สามารถคั่วกาแฟได้นะครับ แล้วก็เราก็มีร้านกาแฟนะครับมีกาแฟดีๆนะครับให้ลูกค้าให้คนที่มาเยี่ยมเยียนพื้นที่ของท่าศาลาของนครบ้านเรา นะครับผมให้ได้รับรู้ว่าอย่างน้อย ได้มานั่งร้านกาแฟแล้วก็เชื่อมโยงไปที่เรื่องเล่าอื่นๆของพื้นที่ได้แล้วแต่นะครับเราเป็น เมือง ดั้งเดิมนะครับเก่าแก่นะครับ ศักยภาพพื้นที่ของเราเนี่ยครับมีทั้ง ธรรมชาติที่สวยงามนะครับสมบูรณ์นะครับมีภูเขาแม่น้ำทะเลนะครับผม ส่วนในเรื่องของวัฒนธรรมเรามีเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่นะครับมีวัดวาอารามเยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่ง คงจะอธิบายได้สั้นๆแค่นี้ครับที่เหลือก็ต้องลองมาสัมผัสแล้วก็เจอด้วยตัวเองครับว่ามีอะไร นะครับผม
ค่ะก็ที่จะฝากก็ยังตอกย้ำแล้วก็ยังบอกเสมอค่ะว่ายังไม่หยุดเรื่องความฝันนะคะยังอยากจะทำให้ งานกาแฟค่ะเป็นงานที่ใหญ่ในภาคใต้ให้ได้ เป็นงานกาแฟริมทะเลอ่าวไทยของภาคใต้ที่สิ่งที่อยากทำเพิ่มนะคะเพราะแน่นอนว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่เราทำไปแล้วอะค่ะส่วน สเกลงานใหญ่กว่าครั้งแรกแน่นอนค่ะส่วนครั้งที่3ที่คิดที่ยังฝันอยู่ว่าด้วยความภาคใต้ของเราอะค่ะคาเฟ่ดีๆอาหารดีๆจริงๆคาเฟ่น่ารักหรือผู้คนที่น่ารักอะค่ะเยอะมาก อยากจะรวมกลุ่มงานกาแฟ อีกสักครั้งหนึ่ง ทั่วภาคใต้แล้วเป็นไปได้ไหมที่จะมาอยู่ที่ท่าศาลาซึ่งเป็นกึ่งกลางระหว่างภาคใต้สุดแล้วก็ทางชุมพรด้วยชุมพรเองเขาก็มีไร่กาแฟเขาเยอะอย่างที่บอกค่ะภาคใต้เรามีทั้งต้นน้ำแล้วก็โรงคั่วเยอะค่ะแล้วก็คาเฟ่เยอะค่ะอยากให้ติดตาม episode ต่อไปค่ะว่าเราจะไปในทิศทางไหนแต่ก็อย่าลืมค่ะท่าศาลาตอนนี้เป็นเมืองที่น่าเที่ยวเมืองน่าลงทุนแล้วก็เข้ามากินของอร่อยๆในท่าศาลาเยอะๆนะคะ
ชื่นใจมากเลยค่ะนะคะมาเที่ยวนครศรีธรรมราชอย่าลืมแวะมาที่ท่าศาลานะคะวันนี้ก็ถือว่าเราได้เปิดมุมมองการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆนะคะท่าศาลาเป็นอีกหนึ่งอำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ตอนนี้พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศที่อบอุ่นของธรรมชาติบนพื้นที่ชายทะเลอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชโซนหาดบวรบนพื้นที่ชายทะเลบ่อนนท์ต้องบอกว่าพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาทำความรู้จักกับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ท่ามกลางธรรมชาติทำให้อำเภอท่าศาลาวันนี้เป็นหมุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดและไม่เป็นเพียงแค่ทางผ่านอีกต่อไปค่ะ